अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยอีกเช่นเคยนะทุกคนค่ะ และเรื่องที่ขวัญจะมาชวนคุยในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ต้นทุนชีวิตนะคะของเราไม่เท่ากันนะคะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ คือขวัญจะบอกว่าการที่ชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้นะทุกคนค่ะ แต่เลือกที่จะเดินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนชีวิตของเราที่ครอบครัวของเราให้มาที่ครอบครัวพ่อแม่สร้างมาให้เราเนี่ยมันไม่เท่ากับคนอื่น บางคนชีวิตเขารวยนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีความสุขเลย แต่บางคนชีวิตเขาธรรมดาเรียบง่าย หาเช้ากินค่ำแต่เขามีความสุขนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรานะคะจะเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขารวยกว่าไม่ได้ จะเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาจนกว่าไม่ได้นะคะ ถ้าเราไปเจอคนที่เขารวยกว่านะคะ เราก็เอาสิ่งที่ดีๆจากเขามาใช้ในการดำเนินชีวิตเราได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปเจอคนที่เขาจนกว่าเราไม่มีอะไรจะกิน เราก็ให้สำนึกสำเนียกว่าเราเนี่ยยังมีข้าวกิน ยังมีที่อยู่ที่ดีกว่าเขานะคะ ยังไม่ต้องไปดิ้นรนมากเหมือนเขา เราอยู่อย่างนี้เราก็มีความสุขนะคะ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับเขาเนี่ยเราจะไม่มีความสุขเลยนะคะ เหมือนเราเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับคนรวย เมื่อไหร่จะรวยเหมือนเขาสักที เมื่อไหร่จะหาได้เหมือนเขาสักที แล้วเมื่อไหร่ชีวิตเราจะมีความสุขนะคะ ถ้าเรามองแต่คนที่เขาอยู่สูงกว่าเราเนี่ย เราก็จะไม่มีความสุขเช่นกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเนี่ยมองคนที่เขาด้อยกว่าเรา ดีไหม เอามาเป็นแรงผลักดันมาเป็นแรงบันดาลใจ ถึงแม้ว่าเขามีน้อยกว่าเราจนกว่าเราด้อยกว่าเรา เขาก็ยังอยู่ได้นะคะ แล้วเราล่ะมีมากกว่าเขาทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ ถ้าเราเนี่ยมัวแต่มองคนที่เขาสูงกว่าเรา มีมากกว่าเรา ก็แล้วทีนี้ก็แบบหันมามองตัวเองเนี่ย ทำไมฉันด้อยกว่าเขา ฉันไม่มีอะไรจะกิน ฉันโน่นนี่นั่น คือแบบ คือติตัวเองอะสารพัดสารเพอย่างเงี้ย อย่าเลยนะ ขวัญบอกไว้ตรงนี้เลย อย่าเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาอยู่สูงกว่านะคะ และนะคะขวัญจะบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็ช่าง ใครจะรวยกว่าเราก็ช่าง หรือว่าใครจะจนกว่าเราก็ช่าง ถ้าวันนี้เรามีความสุขในสิ่งที่เรามี เราพอใจในสิ่งที่เราเป็น เราพอใจในสิ่งที่เราเดิน ในสิ่งที่เรามี ในสิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่พอแล้วสำหรับเรานะคะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะคะ เราเนี่ยมีมาก มีเขาเรียกว่ารวยรวยไม่รู้จะรวยไปไหน ทุกคนค่ะ เราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนดีณทุกวันนี้ก็ได้นะเราก็อาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ เราก็อาจจะแบบนู่นนอนอยู่โรงพยาบาล กินข้าวก็ไม่ได้หมอห้ามกินนู่นกินนี่กินนั่น เห็นไหมบางทีรวยมีเงินเยอะแยะก็ใช้ไม่ได้ทุกคนค่ะกลับนอนอยู่โรงพยาบาลนู่นน่ะเอาเงินไปเสียค่ารักษาพยาบาลเฉยเลยนะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนค่ะ สู้ดีเราใช้ชีวิตของเราเป็นไปแบบนี้ ต้นทุนเรามันมีแค่นี้ ถ้าเราอยากจะมีมากกว่านี้เราก็ขยันทำมาหากินแค่นั้นเองทุกคนค่ะ คนขยันมันไม่อดตายหรอกนะทุกคนค่ะเอาจริงๆนะคะ ขวัญเคยได้ยินสำนวนหนึ่งนะคะ คือตั้งแต่สมัยขวัญเรียนแหละ อาจารย์คนนี้แกเป็นอาจารย์ที่สอนกีฬานะคะทุกคนค่ะสอนกีฬา เป็นคาบพละแหละเอาง่ายๆนะแกจะชอบบอกว่า แกจะชอบพูดเสมอนะคะว่า เก่งไม่สำคัญ ขยันสิน่ากลัว อันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนขานะ คือจริงๆแล้วคนเก่งอ่ะฉันเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือทะนงตนไง ฉันเก่งอยู่แล้วฉันทำตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ย แต่กับอีกคนนึงน่ะเขาไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่เขาขยัน เขาขยันทุกวันทำทุกวัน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  กลับกลายเป็นว่าอีกคนเก่งเนี่ยไปไม่ทันคนขยันซะงั้นนะคือมันก็เลยกลายเป็นว่ามันติดอยู่ในหัวในหูขวัญเนี่ยมาตั้งแต่สมัยขวัญเรียนนะนะขวัญก็เลยจำมาเสมอว่าเก่งไม่สำคัญขยันสิน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงกลัวคนขยันนะทุกคนค่ะ คนขยันนี่คือเขาทำทุกวันไง นะไม่แน่วันหนึ่งเขาอาจจะแซงเราก็ได้เขาอาจจะแซงคนที่เก่งกว่าก็ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะขวัญอยากจะบอกว่าต้นทุนชีวิตของเรานะคะเป็นมายังไงเราก็ดำเนินต่อไปอย่างนั้น เราไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไร ดิ้นรนให้มันมากจนแบบ คือไม่รู้ว่าจะเอาทางไหน ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนให้มันมากจนไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน เพราะฉะนั้น เอาให้มันพอดี เอาให้มันพองามทำให้เรามีความสุขที่สุด เหมือนที่เขาบอกว่าอะไรนะใช้ชีวิต slow life แต่ว่าก็ไม่ใช่ slow จนไม่ทำอะไรเลยนะฮะคือไม่ใช่เชื่องช้าเหมือนกับตัวอะไรนะที่แบบ ตัวสล็อตอะ <laughs> นะคะที่มันแบบเชื่องช้าอะไรซะอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะทุกคนค่ะ เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะใช้ชีวิตไปทีละก้าว แต่ละก้าวนั้นน่ะ มันจะมั่นคงนะคะเขาจะบอกว่าประมาณว่าเราเดินไปทีละก้าวก็จริง แต่ว่าก้าวที่เราก้าวไปแต่ละก้าวนั่นน่ะมันมั่นคงนะคะพออะไรมากระทบกระทั่งหน่อยเฮ้อไม่ล้มคือแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าแบบว่าก้าวกระโดดไปเลย ก้าวกระโดดไปเลยแล้วอีกช่องที่มันว่างที่เราก้าวกระโดดไปเนี่ย มันจะมั่นคงได้ยังไง ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไปถึงจุดสูงสุดแล้ว เราเจอวิกฤต เราเจอปัญหา นะ ถ้าเกิดว่า อีตรงช่องว่างเนี่ยมันไม่แข็งแรง รับรองล้มแน่ๆนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาอยู่สูงกว่านะฮะคนที่เขาอยู่สูงกว่าก็ปล่อยให้เขาไปเราเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เราเอามาเป็นกำลังใจให้เราได้ว่าสักวันหนึ่งนะฉันจะเป็นเหมือนเธอนี่แหละฉันจะเป็นเหมือนฉันอยากจะเป็นฉันจะเป็นเหมือนเขานี่แหละแต่ว่า ไม่รู้หรอกว่าตอนไหนแต่ว่าฉันก็จะค่อยๆไปค่อยๆไปทีละก้าวนะทุกคนค่ะค่อยๆเดินไปทีละก้าวเพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตของเราเราต้องใช้อย่างระมัดระวังนะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่า คิดอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย มันต้องมีแผนมันต้องไปทีละขั้นทีละตอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ มันไม่ใช่ว่าอะไรมันจะง่ายไปหมดแล้วก็อะไรมันจะยากไปหมดนะคะมันอยู่ที่เราว่าเราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองถ้าเราไม่ทำไม่ทำอ่ะมันก็ยากนะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าเราจะทำมันก็ไม่ยาก ถ้าเราคิดว่าเราจะทำได้มันก็ไม่ยากเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำไปทีละก้าวเพราะฉะนั้นจำไว้นะคะต้นทุนของเรามันไม่เท่ากันกับคนอื่นเราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาด้อยกว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขา มีมากกว่าเรารวยกว่าเรานะคะ ถ้าคนเรานะคะเลือกเกิดได้ถ้ารู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดมารวยแล้วเนี่ยไม่มีความสุขอะถ้าเขารู้อย่างเงี้ยเขาไม่เกิดมารวยดีกว่าจริงไหม ก็เหมือนกันกับคนจนนะคะถ้าเขารู้ว่าเขาเกิดมาแล้วเขาจนไม่มีอะไรจะกินอย่างเงี้ย เขาจะเกิดมาทำไมเขาจะเลือกเกิดมาเป็นคนจนทำไมสู้ดีเขาไปเกิดเป็นคนรวยจะไม่ดีกว่าหรอนั่นแหละค่ะชีวิตคนเรานะคะมันถึงเลือกเกิดไม่ได้นะคะแต่เราเนี่ยเลือกที่จะเดินได้นะคะ และนะคะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆคุยก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามแต่นะคะอย่าเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะเราก็เป็นตัวของเราทำในสิ่งที่เราชอบที่เรารักนะคะมันก็จะมีความสุขและสิ่งที่เราทำนะคะสิ่งที่เรายึดถืออยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ถือว่ามันดีแล้วนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีๆก็เอามาเป็นตัวอย่างในชีวิตได้แต่อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าเอามา เปรียบเทียบกับตัวเองอย่าเอามาทำให้ตัวเอง เสียไปกับสิ่งที่มันไม่ดีนะคะขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะจำไว้นะคะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะนะเรามีจุดยืนของตัวเองเราต้นทุนเรามันมีแค่นี้เราก็ทำไปแค่นี้ทำไปวันละนิดวันละหน่อยสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรานะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับปากีสถานนะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเนาะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสอบถามมาส่วนตัวนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ